สวัสดีครับ บ้านเมืองเรื่องต้องคิด ซีรีส์พิเศษคราวนี้ก็เป็นตอนที่สิบนะครับ ตอนสุดท้าย รบโควิด สามตอนแรก ก็เป็นเรื่อง มองระดับโลก เจ็ด นี่ครับ ก็เป็น Mind Map ข่าวที่คุยกันไปในสามตอนแรก เราก็ตั้งหลักมองโควิด ในระดับโลกได้อยู่เจ็ด ประการนะครับ ก็คงไม่ต้องซ้ำ พูดซ้ำกันอีก ตอนที่สองเป็นเรื่องไทยรบโควิด ก็มีอยู่ เจ็ดตอนด้วยกัน นี่ก็เป็นตอนสุดท้ายนะครับ ตอนที่สิบ ก็เป็นเรื่องทิ้งท้ายตอนนี้ดูว่าไทยรบโควิดนี่ เราจะทิ้งกันยังไงบ้าง จากกันได้ยังไง ก็คุยกันไปตั้งเจ็ดข้อเหมือนกันนะครับ ก็เป็น Mind Map ให้เห็นเดี๋ยวเราจะ ไล่ดูตามขาไปเลย ตอนแรกนี่ ก็ล้อมรั้วเลยนะครับว่า ถ้าจะมองแล้วบอกว่า รบโควิดนี่ที่จริงคือสังคมต้องรบกับตัวเอง คำถามก็คือว่า แต่ละสังคมมันจัดการตัวเองยังไง ซึ่งการจัดการตัวเอง ในระบบประชาธิปไตยเนี่ย การบริหารจัดการก็มีอยู่สี่ส่วนประชาชนรัฐสภารัฐบาล แล้วก็กลไกรัฐก็คือข้าราชการ เนี่ยครับก็มีชาร์ตง่ายๆว่าการเมืองกับระบอบประชาธิปไตย ประชาชนเขาเลือกผู้แทนในรัฐสภารัฐสภาเฟ้นหารัฐบาล แล้วก็ตัดสินใจแล้วออกกฎหมาย แล้วก็การปฏิบัติก็ลงมาที่กลไกรัฐ ทั้งสี่ส่วน เพราะถ้าเรื่องโควิดเข้ามาเนี่ย แล้วสังคมต้อง จัดการกับตัวเองนี่มันไม่ใช่ไม่ใช่แค่เรื่องรัฐบาลนะครับมันเรื่องของทุกส่วนเลย ทั้งสี่ส่วน ทีนี้เรามาดู แต่ละความสัมพันธ์แต่ละส่วนของบ้านเรา ก็มาข้อที่สอง บ้านเรา ก็ ร้อยกว่าปีนะครับ ก็รวมศูนย์ขึ้นมาเป็นรัฐชาติ แต่นี้พอผ่านมาร้อยกว่าปีเนี่ยในภาวะปัจจุบันเนี่ย มันก็ เป็นปัญหานะฮะพูดกันง่ายๆใหญ่โตซ้ำรูป ห่างไกลไปไม่ถึงพื้นที่ขาดการมีส่วนร่วมของผู้คนไม่ละเอียด แล้วแถม โครงสร้างรัฐตัวนี้กลไกรัฐตัวนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ซ้ำซ้อนกัน เนี่ยฮะที่ว่าร้อยกว่าปีเนี่ย ก็คือเราต้องเป็นรัฐชาติในดินแดน <coughs> ที่เหลือจากการ ที่ฝรั่งเศสกับอังกฤษจะยึดครองเนี่ยเราก็ต้องสร้างรัฐชาติขึ้นมา ก็สร้าง พื้นที่มณฑลจังหวัดนะฮะแล้วก็ส่ง ตั้ง หน่วยราชการงานเมืองขึ้นมาสถานีตำรวจศาล การสร้างคนการศึกษานะครับการสาธารณสุขเรื่องการปกครอง <coughs> อันนี้ก็เป็นการถือกำเนิด เพื่อตั้งตัวขึ้นมา แต่พอเป็นปัจจุบันอย่างที่ผมเรียน นะฮะ มันแต่ละกระทรวงเนี่ยมันก็เป็น กลไกอยู่ของมันเองลึกลับซับซ้อนมีกฎหมายปกป้องคุ้มครองตัว ระบบพรรคพวกนั้นมากมาย เพราะฉะนั้น ตัวรัฐมนตรีมานั่งนี่ ยิ่งเป็นรัฐบาลผสมนะครับ ก็ไม่มีทาง ได้แต่ย้ายคนนะฮะแต่จะไปขับขี่ไปบงการกลไกรัฐเหล่านี้ก็ไม่ใช่ว่าง่าย ยิ่งมองระดับระดับรัฐบาลนะครับมีกันหลายพวกหลายคนเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรแน่ชัดแล้วแต่ละพรรคที่เข้ามาร่วมก็ไม่ได้ ภูมิก็ไม่ได้ว่าหนาแน่นนะฮะนโยบายก็ไม่ใช่ว่าลึกซึ้งที่จะมาขับขี่อะไร ก็ใช้ระบบการประชุมตกลงกันไปอันนี้ก็เป็นอาหารประจำวันของระบบราชการ ซึ่ง นี่มันรับมือกับโควิดลำบาก มากกับโครงสร้างนะฮะมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับทัศนคติ ก็มีอยู่สองส่วน นะครับคำว่าทางการที่หมายว่ารัฐบาลกับกลไกรัฐเนี่ยราชการเนี่ย ทางการเนี่ย กับก็มองชาวบ้านว่าเป็นลูกนะลูกก็มองทางการว่าเป็นพ่อ เพราะนั้นพ่อก็ต้องสั่งลูกลูกก็ต้องเชื่อฟัง ชาวเมืองก็ดีขึ้นมาหน่อยนะ ไม่ถึงกับมองพ่อมองลูกแต่ก็ถือว่า บริโภค ทางการนะครับ ตัวฉันไม่เอาธุระนะต้องทำบ้านเมืองชีวิตดีๆให้ฉัน ฉันก็คอยเลือกคนดีคนไม่ดี เลือกคนดีไล่คนไม่ดีเท่านั้นเอง เนี่ยฮะก็เป็นการ์ตูนให้รู้สึก <coughs> ว่ากับชาวบ้านรัฐคือพ่อราษฎรคือลูก มีหน้าที่ให้มีหน้าที่ขอชี้นำตลอดก็ว่ากันไป พอมาในเมืองก็ ความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ขยับนะแต่ก็ยังเหมือนกันก็คือไม่เอาธุระอะไร แล้วก็บอกต้องทำให้ฉัน แต่ไม่ใช่ ติดระบบอุปถัมภ์อะไรนะครับแต่กลัวกูไม่เอาไม่ไม่เอาธุระด้วย ประการที่สี่ ไอ้ พอมันเป็น อำนาจกับหน้าที่ในระบบระดับชาติเป็นการเมืองขึ้นมาเนี่ย ไอ้ ปัญหาก็คือ เซนส์ของ การที่คนบ้านเราจะมีพวกเราระดับชาติมันเบาบาง เราเป็นคนสังคมเล็กนะครับแล้วก็ไม่ได้ลึกซึ้งกับความเป็นมากับชะตากรรมทางประวัติศาสตร์มากนัก การเป็นอยู่ก็แตกต่างหลากหลายชนิดเหลือเกินเพราะพวกเราระดับชาตินี่มันเบา เป่าปากเรียกตัวไม่ยากนะเพราะที่มัน เข้มแข็งเป็นหลักก็คือระบบอุปถัมภ์ระบบพรรคพวก แข็งแรงและแอบแฝงอยู่ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็สุดท้ายก็ดัดแปลงเข้าไปสิงสู่ระบบเลือกตั้ง มันสุดท้ายพอกลายมาเป็นการเมืองเนี่ย มันก็ไม่ทำงานอย่างที่ควรจะทำ ดูภาพสักนิด เนี่ยครับก็เป็นภาพที่ประมวลไวๆว่าระบบเลือกตั้งเรา พรรคการเมืองลึกซึ้งไหมวิชาการลึกซึ้งไหม นะชาวบ้านเป็นห่วงบ้านเมืองระดับชาติมากไหม ห่วงนโยบายนู่นนี่ไหมมีความเห็นอะไรไหม มันก็เป็นการส่ง การเลือก พรรคพวกกับระบบอุปถัมภ์ในท้องถิ่น เข้าไปนั่งระดับชาติแล้วก็ส่งผลประโยชน์กลับมา ส่งพวกเราเข้าไปในระดับชาตินี่ดูนโยบาย ข่าวเลือกตั้ง ไม่มีใคร ลึกหรือใครห่วงระดับชาติกันทั้งสิ้นเลยนโยบายทั้งหลายแหล่ เข้าไปก็ถือว่า จ่ายกันแล้วกูเข้าไปในสภาแล้วอันนี้ก็เลยระบบพรรคพวกกันอีก นะขอเพียงให้ไปนั่งรัฐบาลก็เกิดเกม การเมืองขึ้นมา ซึ่ง คนไทยก็เรียกว่า มุงดูเฉยๆนะเรียกคนนั้นนะเรียกคนนั้นลุงเรียกพี่ไปเรื่อย แต่มองดูแล้วก็คือการเล่นการเมือง ไม่ได้ถือได้สาอะไร มุงดูกันอยู่ ไอ้ตรงการเมืองที่มันใช้การไม่ได้ มันก็เป็นจุดอ่อน เพราะสุดท้าย พอรัฐธรรมนูญเปิดช่อง นักธุรกิจก็แทรกเข้าไปตั้งพรรค เล่นอยู่สองรอบก็ยึดบ้านยึดเมืองยึดรัฐบาล ยึดสภาได้หมด นะ โดยการแจกประชานิยม รัฐสภาก็กลายเป็นเผด็จการไป พอเอารัฐสภาเอารัฐสภาอยู่รัฐบาลก็คอร์รัปชันหาประโยชน์ทับซ้อนสารพัดเอาเข้าบริษัทเข้าตัวเอง สุดท้ายมันจะชิบหายก็เกิดการเมืองนอกระบบขึ้นมา ต่อต้านขับไล่ ไอ้การไปไล่ พวกเขาเนี่ย ก็เรียกตัวว่าเป็นพวกเราแล้วก็ชี้ฝ่ายรัฐบาล ว่า ชั่วว่าเลวซึ่งเขาก็มีพรรคพวกเขา สุดท้ายมันก็มีพวกมึงพวกกูนะแล้วก็ทบกันไปทบกันมา นี่ครับก็ข่าวที่ผ่านมาก็พยายามจะชี้ให้เห็นว่า อาศัยช่องรัฐธรรมนูญตั้งพรรค นะ แจกประชานิยมชาวบ้านถือว่าเป็น โอเคนะฮะไม่ได้เลือกตัวแทนท้องถิ่นแล้วเลือกระดับชาติพรรคใหญ่เลยแจกกูแล้วพอเข้าไปก็มี การหาประโยชน์นะแล้วก็ส่งพรรคพวกเข้าไปยึด <coughs> เข้าไปครองระบบราชการ มันจะไปมันจะชิบหายหมดที่สำคัญคือมันเกิด สร้างพวกเราที่สังกัดแล้วก็ กระหือรือมาก มันไม่ใช่ระบบอุปถัมภ์ที่เราเคยคุ้นนะครับ ไม่ไม่ใช่ชมรมศิษย์เก่าไม่ใช่ความผูกพันของเพื่อนฝูง มันเป็นระบบอุปถัมภ์แล้วดันตะกละดันโหดดันกินโทษแล้วเหี้ยขึ้นมาอันนี้มันชาติมันจะชิบหาย มันถึงเกิด การ ต่อต้านขับไล่ เกิดแบ่งลูกพวกกูยิ่งแบ่งก็ยิ่งใหญ่กัน เพราะอีกฝ่ายขึ้นเป็นรัฐบาลอีกฝ่ายก็ไล่อีกฝ่ายขึ้นอีกฝ่ายก็ไล่ ก็ซัดกันมาทั้งหมด ยี่สิบปีแล้วนะ เกิด <coughs> การขอเวลานอกทางการเมืองเกิดปฏิวัติสองรอบทหารเข้า ทั้งหมดนี่มันมา <coughs> เกิดขึ้นในยุคที่สื่อสารกัน ได้ง่ายมากสารพัดทุกระดับทุกชนิด มันยากที่มันขึ้นมาได้ก็เพราะอันนี้นะ ก็ เทคนิคเทค ก็อำนวยขึ้นมาพอรอบสองเนี่ย ก็กลายเป็นเรื่องของ เกิดการแยกพวกอีกแต่คราวนี้เป็นเรื่องของวัย ก็มีชื่อไว้ เหยียดหยามกัน รอบนี้เป็นการ ทำร้ายกันทางศรัทธาและวัฒนธรรมเต็มที่ นะ เรียกว่าเอากันให้บาดเจ็บแค้นเคืองกันเลย ยังไม่จบยังปะทุกัน แรง ก็คราวนี้ก็เหมือนกันสื่อทั้งหลายแหล่ก็เข้าสนับสนุนเต็มที่ ยังไม่จบ ไอ้ตรงเนี้ย ยี่สิบปีมันปั้มกันมาเนี่ยพอดีโควิดเข้า มันวิกฤตสังคมวิกฤตการเมืองมันก็เลยคูณตัวกับวิกฤตโรคระบาด แตกแยกอยู่แล้วนะมุ่งโค่นล้มอยู่แล้ว โควิดเข้าโรคระบาดเข้าก็เลยกันคูณกันแล้วอาศัยมา มา มาล้มกันเลยเนี่ยครับสังคมแตก โรคระบาดวิ่งสวน คราวที่แล้วก็ชี้ เห็นว่ามันเกิดความขลุกขลักการจัดการยังไงบ้าง มันก่อนเห็นจีนเขา ลงคลิป ลงคอมเมนต์บ้านเราเขาบอกไม่เข้าใจนะโรคระบาดมาเนี่ยทำไม ทำไมยิ่งตีกันใหญ่ แทนที่จะขอเวลานอกแล้วช่วยกันเอาตัวรอดกันไปก่อนเขาไม่เข้าใจ สื่อ เข้ามาอุตลุดนะไม่รู้จะรับมือยังไง แล้ว ว่ามาถึงหกตอน ก็ถ้าจบไปอย่างนี้มันก็คงไม่ได้ก็เอาว่าเท่าเท่าที่ความรู้ที่สั่ง ที่เรียงกันมาซ้อนกันมาเนี่ยแล้วมันจะมีทางรอดอยู่ตรงไหน ก็เสนอเป็นแนวทางไปนะครับว่าจะมาทางการอย่างเดียวมันไม่ได้พ่ออย่างเดียวไม่ได้มันต้องสานพลังธุรกิจกับภาคสาธารณะคือเรียกคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยออกมาช่วยกันด้วย แล้วก็ระบบจังหวัดมันไม่พอปล้ำ นะ มันต้องนึกถึงการตั้งถิ่นฐาน นึกถึง ไอ้ เรียกว่า มหาภูมิภาคของกรุงเทพเนี่ย หกเจ็ดจังหวัดเกาะกันอยู่เนี่ยมันต้องมันเล่นระบบจังหวัดไม่ได้ หรือไปจังหวัดเองมันก็มีนครใหญ่นครกลางแล้วก็เมืองเล็กนะแล้วก็ย่อยๆลงไปกว่าจะถึงหมู่บ้าน ไอ้ตรงนี้มันต้อง จะรับจะส่งกันยังไง ก็คือแทนที่จะรวมศูนย์และห่างไกลคราวนี้ลงไปที่พื้นที่แนวหน้านะให้น้ำหนักสังคมเล็กพื้นที่แนวแนวหน้า คราวนั้นก็คุยกันเนี่ยครับคำว่าสานพลังก็คือนอกจากสีแดงรัฐบาลก็มีภาคธุรกิจคนส่วนตัวก็ออกมาทำออกในภาคสาธารณะได้ แล้วบ้านเมืองพื้นที่หลายระดับเนี่ยระดับ ระดับแนวหน้าเนี่ยระดับชุมชนระดับเมืองมีจังหวัดอำนวยไอ้ตรงเนี้ยคือ ต้องต้อง ปลุกขึ้นมาให้เก่ง แล้วก็สานพลังในทุกระดับนะเข้ามาช่วยกัน ก็ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับว่าเออมีนครใหญ่มีเมืองกลางเมืองเล็กไปถึงหมู่บ้านแล้วก็ถึงตัวได้ยังไง ส่วนราชการก็มีอยู่สารพัด ธุรกิจก็มีได้เยอะแยะนะฮะ จะเชื่อมจะโยงจะรับจะส่งกันยังไง กระทั่งกลายเป็นวอลลุ่มในพื้นที่ได้ เนี่ยถ้าทำอย่างนี้มันก็จะรับกับวิสัยของโรคระบาดได้ ครับก็เป็น จะเรียกว่าอุดมคติก็ได้นะฮะว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้ แต่หกข้อที่ว่ามานี่มันจะทำได้หรือเปล่า อันนี้ก็จนด้วย ครับอันนี้ก็เป็น เจ็ดข้อเรื่องไทยรบโควิดนะครับที่เรียบเรียงมาให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ก่อนหน้านั้นก็ ดูระดับโลกไปก็มีเจ็ด สี่ เจ็ด สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดข้อ จะจากกันตรงนี้ก็ ทิ้งท้ายในทิ้งท้าย เนี่ยครับก็ เราก็ได้แง่คิดมุมมองจากการมองโควิด ระดับโลกเข้าไป เป็นพื้นฐานแล้วก็มองลึกเข้าไปก็ ดูซิว่าพอบ้านเรารบโควิดมันเป็นยังไง อันนี้เราก็เดินมาถึงตรงนี้แต่ถามจริงแต่พูดกันตรงๆว่าที่ผมต้องการจะสื่ออย่างยิ่งแล้วอาศัยพูดง่ายที่จริงคืออาศัยเรื่องโควิดนี่คืออยากจะสื่อเรื่องนี้ นะว่าบ้านเราเนี่ย มันมีวิบากกรรมติดตัวเหลือเกิน จะโดนอะไรเข้าไปก็เกิดเรื่อง ตัวตนนะครับ ที่บริหารบ้านเมืองพาไปในปัจจุบันและอนาคตรัฐบาลรัฐสภาประชาชนกลไกรัฐราชการ ทั้งหมดเนี่ย เท่าที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยผ่านกรณีโควิดเนี่ย มันมีวิบากกรรม มันมีปัญหา เอาไอ้ตัววายร้ายเนี่ยมาทับ ในหลายแง่หลายมุมนะครับก็พยายามซ่อนอยู่ข้างหลังแล้วก็ อาศัยเรื่องโควิดชี้ออกมาให้ดู มองมาข้างหน้าจริงๆนะโควิด ยังรบกันอยู่เมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะแล้วจบยังไง แต่ที่น่าเป็นห่วงนะครับ โรคระบาดมันก็มาพร้อมกับ เศรษฐกิจ มันจะซ้ำมันจะซ้อนมันจะทับเข้ามาไหม ถึงตรงนี้มันก็อึ้งนะครับ โควิดอยู่ข้างหน้านะฮะปุ๊บมีวิบากซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย ถ้ามันซ้อนขึ้นมาอีก ถ้าวิกฤตเศรษฐกิจมันซ้อนเข้ามาอีก ทับเข้ามาอีกเนี่ย มันจะไปกันใหญ่ ไปกันโต อย่าให้มันมาอย่าให้มันเป็นนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ อึ้ง ครับ สิบตอน รบโควิดก็คงต้องจบลงตรงนี้ ก่อนจะ จากกัน นะแล้วก็ไปคุยกันเรื่องอื่นต่อในตอนถัดๆไปเนี่ย ก็ฟังเพลงทิ้งท้ายประจำ ประจำเพจนะครับการเมืองเราต้องคิดนิดหนึ่งเพลงทิศบ้านทางเมือง ฟังสักหน่อยเพลงทิศบ้านทางเมือง ฟังสักหน่อย เชิญครับ
มองหน้าลูกเห็นหน้าหลาน ผ่านให้คิด โอ้ชีวิตวันหน้าเจ้า จะหนาวไหน แผ่นดินเราเคยอยู่เย็นจะเป็นไร บ้านเมืองไทยต้องรวมจิตรวมคิดทำ อันความสุข ทุกเราต้องเราชี้ แล้วคิดคลี่ความจริงไทย ไม่ถลำ จึงตั้งเป้า หมายบท กำหนดนำ เข้าพลักธรรม เป็นงานชาติเป็นงานเมือง ขอให้เป็นเช่นเทียนการเรียนรู้ สว่างสู่สว่างธรรมจนน้ำเนือง กระจ่างเห็นเป็นทิศบ้านและทางเมือง พาประเทืองลูกหลานไทยสุขใจเอ่ย
แล้วเจอกันคราวหน้านะครับ รักเนื้อรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีทุกท่าน ครับสวัสดีครับพบกันใหม่